ของทุกปีนั้นเป็นฤดูกาลวางไข่ของเต่าทะเลนะคะซึ่งปัจจุบันนี้จำนวนประชากรเต่าทะเลในท้องทะเลไทยนั้นเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างมากค่ะแต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่ยังเป็นความหวังในการอนุรักษ์เต่าทะเลไว้ได้อย่างดีนั่นก็คือที่เกาะครามจังหวัดชลบุรีซึ่งดิฉันไปสังเกตการมานะคะติดตามในรายงานค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
การเดินทางไปเกาะครามได้รับความอนุเคราะห์จากกองทัพเรือเนื่องจากเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกาะธรรมชาติเนื้อที่ 8,016 ไร่แห่งนี้มีการจัดตั้งศูนย์เก็บและเพาะฟักไข่เต่าทะเลขึ้นที่หาดหน้าบ้านตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2493 มอบหมายให้หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเป็นผู้รับผิดชอบ ประเทศไทยเคยมีเต่าทะเลชุกชุมทั้งทางฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันแต่ปัจจุบันลดจำนวนลงอย่างน่าใจหายแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลก็เหลือเพียงไม่กี่แห่งและเกาะครามคือหนึ่งในนั้น ด้านหลังของดิฉันนี่คือหาดหน้าบ้านบนเกาะครามจังหวัดชลบุรีค่ะที่นี่เป็นหน่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติและอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งของกองทัพเรือเนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปิดไม่อนุญาตให้คนทั่วไปและนักท่องเที่ยวมาเยือนได้ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของการดูแลและอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนั้นยังคงเป็นไปอย่างดีค่ะทุกๆปีจะมีเต่าทะเลกลับมาวางไข่ที่นี่เพราะว่าเป็นความมหัศจรรย์ของสัตว์สายพันธุ์นี้นะคะเมื่อมันเกิดที่ไหนไม่ว่ามันจะว่ายน้ำไปไกลขนาดไหนก็จะต้องกลับมาวางไข่ที่นั่นเสมอนี่จึงทำให้เกาะครามยังคงเป็นความหวังของประเทศไทยแห่งหนึ่งนะคะว่าเป็นที่อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไว้ได้ตลอดไปค่ะ แม่เต่าตะหนุและเต่ากระจะขึ้นมาวางไข่ในช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดประมาณเดือนเมษายนถึงกันยายนเมื่อไข่และขุดหลุมกลบไข่แล้วก็จะกลับลงทะเลไป เจ้าหน้าที่ในหน่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติและอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลก็จะไปขุดหาไข่เหล่านั้นมาเพาะฟักเพื่อมิให้ตกเป็นอาหารของสัตว์ใหญ่หรือแม้แต่มนุษย์ที่จะขุดไข่เต่าทะเลไปขาย ขั้นตอนแรกคือการขุดหลุมเลียนแบบหลุมกลบของแม่เต่าแต่ละหลุมสามารถวางไข่เต่าลงไปได้หลายสิบฟองใช้เวลากว่า2 เดือนลูกเต่าจึงจะออกจากไข่เป็นตัวอย่างที่เห็น จากนั้นจะต้องนำลูกเต่าไปอยู่ในบ่ออนุบาลเพื่อความแข็งแรงเพราะหากรีบปล่อยลงทะเลก็อาจจะกลายเป็นอาหารของปลาใหญ่ได้ เมื่ออายุของลูกเต่าประมาณ 3-6 เดือนมันจึงจะได้รับการปล่อยลงสู่ท้องทะเล พลเรือตรีธราธรขจิตสุวรรณผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งระบุว่าการทำหน้าที่อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสามารถเพาะฟักไข่เต่าทะเลได้นับหมื่นฟองในแต่ละปีซึ่งหมายถึงการเพิ่มจำนวนประชากรเต่าในท้องทะเลให้มากขึ้น
ก็ถือว่าเป็น ที่ทำมาจากอดีตเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จด้วยดีมากตั้งแต่ปี 35 เลยครับจนถึงบัดนี้ก็ประมาณเกือบ 20 ปีแล้ว เราสามารถเพาะเลี้ยงได้ปีละประมาณเกือบ 20,000 ฟอง
แม้ว่ากองทัพเรือจะมุ่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลผ่านโครงการต่างๆมากมายแต่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นสมบัติของคนไทยที่ทุกคนต้องร่วมกันรักษาไว้เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์คู่แผ่นดิน
ค่ะก็น่ารักนะคะเต่าตัวเล็กๆแล้วมันก็จะกลับมาไข่ที่นี่ทุกปีใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ 2-3 ปีแล้วแต่ความสมบูรณ์ของมันค่ะ
ใช่ค่ะพัก